พ่อ
หืม แน่ หล่นนะ หล่นนะ
เก็บเอาลูก
ไป นั่งลง ป้อนแหน่ ป้อนแหน่ เอาลงนะ เฮ้ยน่ะ
เมื่อกี้นี่ถามว่าพ่อกินบ่ติ สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ย FC ทุกๆ ท่าน
ให้พ่อกินบ่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ป้า จ่อยคือเก่าคือเดิมเด้อ ยังอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปไส ช่วงนี้พ่อบุญพักฟื้นอยู่เฮือน เลยอยู่เฮือน เอาขนมไปป้อนเอื้อยพาเลย <laughs> บ่แม่นเลาหลับแล้วบ่
แซ่บบ่
แซ่บ
ลูกเด้ แซ่บบ่
มา มากินอีก มากินอีก
ลูกเด้ แซ่บบ่
ให้พ่อกินอีกไหม
ขนมไผซื้อนี่นะ ไผซื้อมานี่ บ่ เอ้ย อย่าบีบเลยลูก เอาไปให้พ่อไว้ เอาไปให้พ่อเป็นชิ้นนะ อย่าบีบ
เอาไว้ให้พ่อกิน ให้พ่อนอนได้ เดี๋ยวจะมากิน พ่อหลับเลย หลับเลย
ไผสิกล้ากินเฮ็ดแนวนั้นนะ
เอาไว้
พ่อบัดบ่ต้องดิ้น
นับหนึ่งถึงสาม ไม่กินนอนเด้อ ไป
เก็บกินบาดนี่
เอาสินะ
จักหน่อยมดก็มาเด้อ เด้อ มดสิเข้าหูเจ้าเด้อ เจ้าบ่เฮ็ดกะอย่าแบบนั้นหาลูก ไผสิเฮ็ดแนวนั้นลูก เก็บกินดีๆ ซำอยากนะ
หนึ่ง
มดสิกัดเจ้าแล้ว เอ้า
หนึ่ง สอง สาม
เจ้าอยากอาบน้ำบ่ บ่ กินแล้วเด้อ กินแล้วแม่สิเปิดน้ำให้อาบเด้อ มันยังกระปูอะบ่ะ ไผสิเฮ็ดแนวนั้นลูก
นอนเลยฉันนะ
เออ มดกิน เอาสิให้พ่อกินก็ให้พ่อกินดีๆ
นอนก่อน นอนปะวาดนะ นอนปะวาดนะ
นอน เก็บให้พ่อกินแบบบัด
พ่อนอนเด้อ หมุนมาเลย
อุ้ย ฮ้อนแท้
ฮ้อน ฮ้อน พี่น้องเลย ນອນລູກ ນອນເດີ້ ປາກເດີ້.
ພໍ່ບຸນວ່າຈະປະ ພໍ່ບຸນວ່າ ບາດບາດ ເຮັດຈັ່ງຊີ້ບາດ.
No, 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 no.
ມັນຍັງຕິດແຂ້ງນະ.
ສະເຫຼ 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 ສະເຫຼ
ສະເຫຼບ້ານນານີ້ນະ. ເຮັດໝຸ່ນແລ້ວບັດເກັບກິນໝາເອີຍ ໝານ້ອຍເອີຍ. ບໍ່ດິ້ນເດີ້ລູກ. ໃສ່ອາທອງໄປໃສ? ອາທອງໄປໃສ? ນັ້ນ ອາທອງໄປປະສອງມື້ລະ. ບໍ່ ອາທອງມາດິ້ນນຳຊ້ຳ. ດື້ຈັກລະຈັ່ງບໍ່ດິ້ນນະນີ້ນະ. ແນ່ ອາທອງໄປດິ້ນເຮືອນຈີນແລ້ວ. ລືມຫຼານບາດແລ້ວ. ຫຼານຂີ້ດື້.
ໄປແລ້ວບໍ່ລູກ?
ໄປຫາຜ້າ. ມຸດເອົາຫຍັງ? ມຸດເອົາຂະໜົມແຫຼະ. ມຸດເອົາຂະໜົມບໍ່ລູກບໍ່? ເບິ່ງສົ່ງນະ ຊິດຶງເອົາໃຫ້ ຊິໄປເຂົ້າແງມກົ້ນຄັກແທ້ປານນັ້ນ. ນັ້ນແຫຼະ ລູກກິນຂະໜົມຖິ້ມຂວ້າງ. ແມ່ເວົ້າຢູ່ຢ່າກິນຖິ້ມ ກິນໄວ້ດີໆ. ປ້າ ມື້ນີ້ແດດດີລໍພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ເນາະ. ບໍ່ຮູ້ວ່າຝົນຊິຕົກຕອນແລງບໍ່ ຫຼືຕອນໃດ. ກິນບໍ່ນ້ຳນີ້ລູກ? ກິນນ້ຳບໍ່? ໃຈກ່ອນ ໃຈກ່ອນ. ຂອບໃຈແມ່ເດີ້. ເອົາລູກ ເອີ ເອົາກິນນ້ຳນະ. ຄ່ອຍໆ ໄປຊິອົມແນວນັ້ນ. ກິນນ້ຳກະ. ໂອ້ຍ ຂີ້ດຽດເດ້ ຂີ້ດຽດເດ້ ອົມກະ. ເອີຍ ບຸນໄດ້ກະກິນບໍ່ວະນີ້? ບຸນຂີ້ແຂ້ວເຈົ້າຂອງບໍ່ວະນີ້? ເຮັດອ້າຢູ່ ເຮັດອ້າຢູ່. ອີຫຼ້າເຈັບລີ້ນບໍ່ລູກນະ? ເບິ່ງຫາລີ້ນເຈົ້ານະ. ລີ້ນຄືຂາວ ຄືເປັນດ່າງໆ ບໍ່ໆ ແບບນັ້ນ ໂປ່ງນັ້ນນະ. ບໍ່ລູກ. ຫືມ? ອີ່ມໄດ້. ເຮັດຫຍັງ ເຮັດຫຍັງນະ? ອົມອີຫຍັງ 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 ອົມອີຫຍັງ. <laughs> ເຊັດນະ ເຊັດປາກ ເອົາແຜ່ນນະ ເຊັດເອງ. ອຸ້ຍ ຊິມາເຮັດແນວນັ້ນ ຄືຂີ້ຮ້າຍແທ້. ຊວນພໍ່ບຸນມາອາບນ້ຳໄປ ໄປ ພໍ່ບຸນອາບນ້ຳໄປເສຍ.
อาบบ่น่ะ อาบบ่ อาบบ่ อาบน้ำชื่นใจบ่
ชื่นใจ
ชื่นใจบ่ จับเอา นี่ นี่ กินแบบนี้ กินแบบนี้ นี่ นี่ จะไปพูดย่านไดดู ไป ชวนเอาไป ออกมาพี้ลูก นำมือน่ะ เอี้ย อู้ มาให้แม่เบิ่งแน่ มาให้แม่เบิ่งแน่ มันหยังในปากเจ้าน่ะ เจ้าอมหยังน่ะ โอ้ ล้มเนี่ยเนาะ ล้มเนาะ กองก้นมาหาแม่นะ มุดออกไปนะฮะ ใส่ปากจูน่ะ เบิ่งหาแม่ เบิ่งหาแม่ เบิ่งในปากเจ้าน่ะ มันยังครบ เบิ่งหา มันยังจะเข้าปากแล้ว เบิ่งแม่เบิ่ง เบิ่ง แลบลิ้นออกมาให้แม่เบิ่ง แลบลิ้นออกมา คือลิ้นเป็นทางๆ มันยังอ่ะ มันยังจุ๊บแขน ไผเฮ็ดแนวนี้ คือเฮ็ดเรื้อนขี้ร้ายแท้นี่นะ บ่ เบิ่งคนน้อยนะเบิ่ง
กินปูป่ะ เนี่ย มีแฮงป่ะ มีแฮงป่ะ มีแฮงป่ะลูก
ไปอยู่นำพ่อเต็มคาราเบลเลยบ่ เต็มคาราเบลเลย หลายมื้อแล้วเด้พ่ออยู่นำ บ่ให้ละยาเลยลูก
ฮัลโหล
มันไปสิกิ้งเอาแนวนั้นคักแท้นะ
ฮัลโหล
บ่ ไปสิกิ้งคักแท้
ฮัลโหล
เจ้าสิไปแค่หาผ้าบ่ บ่ สิปกองโกดใส่พัดลมเมื่อกี้นี่นะ ตดให้แม่ลมบ่ เจ้าคือดื้อแท้ เบิ่ง เบิ่ง ตีก้นหน่อยก่อน ตีก้นก่อน มานี่ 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 แม่สิถามเลย มานี่ อาบบ่น้ำนะ ร้องเพลงบ่ นี่ นี่ บาด บาด ไผมา บาด บาด ทองมาเลย เสียงรถอาทองมาเลย แม่นบ่ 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 อาทองบ่ อาทองบ่ บ่แม่น บ่แม่นบ่ซะ เสียงหยังซะ เสียงจักรตัดหญ้าบ่ เออ บ่แม่นอาทองบ่ บ่ลูก
ทอง จังจัง
ไปหลิ้นเฮิงแท้ บ่ อาทองไปไสเด้ ปะวะนี่
ไปนี่ไป
ฮะ อาทองไปไสกับเจ้ากะ หึ โทรหาเขามึงเนี่ย โทรหาทองอยู่
ดังดังไม่ละกิน
อยากสระผมเด้สิเหรอ
สระผมเด้
มาสระผมให้วาดแน่
สระผมวาดแน่
เปิดแม่ฮ้านนั่น
แม่ฮ้านนั่น
ไปหลิ้นเรื่อยแท้
ไปหลิ้นเรื่อยแท้
วาดบ่มีหมู่หลิ้นนะนี่
วาดหมู่หลิ้นแหละ
คิดฮอดอาบ่
ฮอดอาช่อง ขอป้าบุญ เออ โดป้าบอบุญเด้ย
เฮ้ย
บุญเด้ย บุญ อะโด อะโด
นี่หยัง
อยากดมตดแล้วบ่
ลูกนี่หยัง
อย่าเฮ็ดอันนั้นลูก อย่าเฮ็ดอันนั้น เจ็บหายเบิ่ง ยังมันเฮ็ดยังมัน นั่งงามๆ นั่งงามๆ เบิ่งแม่สิตีตีนกันเบิ่ง นั่งขี้ได้แฮะนี่ ลุกขึ้นลูกหละ ลุกขึ้น ลุกขึ้นนั่งใหม่ไว้ ไว้ลูกไว้ วาด ฟังความแม่ นั่งบ่งามนี่
ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้ม
โตยัง
ตุ้มตุ้มตุ้ม
เฮ้ย ย่านเด้ มงกะเล่นใหญ่
ดีมานะตีนนะ
ฮะ
ดีมาตีนบ้ง
ตีนบ้ง ตีนบ้งแม่ บ่แม่นตีนมัน ตีนบ้ง บ่ ตีนบ้งกะเล่น บ้งกะเล่นน้อย บาดเห็นอยู่ไส
ตีนบ้ง โอ้เตเด้
บาดเห็นอยู่ห้องน้ำบ่
ตีนบ้ง ตีนเนี่ยบาดไป
ให้ขนมนะ คือบ่ให้พ่อกินนี่
บ้ง ตีนไปแล้ว
ประตูโทรมา
เปิดให้ เบิ่ง เปิดให้ อ่ะ
ตายเรียกอ่อง ตายเรียกอ่องนะ ตายเรียกอ่อง
อุ้ย เลือดแม่จ่อยออกบ่ อุ้ย เจ็บเลย ยังเจ็บดอก อันนี้เลือดออก บุ้ย กินน้ำก็สิไปอมแน่นะ มันสิได้กินบ่ลูก เบิ่งแมวให้นะ อ่ะ ใส่แก้วน้ำจ้ะ คือบ่มาใส่ มาสิกินนั่นน่ะ เสียดหยังกับอาทองมัน ว่าจะไปสระผมบ่ บ่
ไปเวียกสระกันนั่น
ว่าจะสระผมบ่ บ่ลูกบ่ โอ้ย เปียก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 บัด <laughs> ไปถ่มอยู่ไสอันนั้น เจ้าอย่าไปถ่มมานอนเอื้อยได้ลูก เอื้อยฮ้ายได้ มาแม่ วัดเอ้ย วัด เจ้าไปถ่มไสน่ะ เจ้าไปถ่มไส บ่
กินน้ำเลย
บ่ ลูกบ่ได้กิน ลูกตั๋วแม่ ลูกเอาไปถ่มถิ่ม ให้พ่อบุญแกะให้ไป ใส่แล้วมึงอยู่แล้วแกะ
ไม่ได้พ่อบุญแกะ
อ่ะ ให้เราแกะให้ไป
แม่บุญแกะได้ แม่บุญแกะ หัวใจแกะ
ฮะ
หัวใจแกะ
ฮะ แกะ แกะตัวไหนลูก อ่ะ อ่ะ มากิน โอ้ย เหี่ย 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 บาด จะไปถ่มอยู่ไสน่ะ มื่นหัวแตกเลยลูก บาดเอ้ย ไปถ่มอยู่หั่นบ่ แม่บ่ให้กินเด้อ บัดเด้อ ลูกอีตานี่ดิ้นน้ำ บ่ได้กินผู้นี้ ตั๋วแม่ เบิ่ง แม่สิตีก้นก่อนเบิ่ง ไฟช็อตอะฮะ ไผสิไปถ่มใส่ตู้เย็น
เอ้ย
คนขี้ดื้อ มาสิตีก้นนี่มา มา มาใกล้ๆ อยู่ สิตีก้นบาดหนึ่งนี่ มานี่ เฮ็ดใส่อีก เบิ่ง เบิ่ง แม่สิตีก้นคนเบิ่ง โอ้ มีกองใส่ เบิ่ง มันเบิ่ง บาดเบิ่ง ป้า พ่อมึงให้ลูกเจ้านะ ทุเรศแฮงอีดี <laughs> ว่ามันสิตีก้นไปยังกองก้นใส่ เบิ่ง เบิ่ง แม่สิตีกันเบิ่ง เบิ่ง แม่สิตีมือกันเบิ่ง เอาออกมือนะ อย่าอมลูก อย่าอม มึงไงเสื้อเปียกไว้แล้ว ดิ้นน้ำแล้ว ไปอาบน้ำไป มา มาสิตีมือหน่อยมา ขี้ได้แท้นี่ เอ้ย บ่อมลูก บ่อม เอาเช็ด เช็ด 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 เอ้ย เสื้อกะเปียก เก็บเทียนมาเมี้ยนหน่อยลูก มาเลย มา นี่เทียนเฮียนี่ลูก เก็บไว้นะ ไว้ เก็บไว้นะ นี่ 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 ไผรับนี่เยิงได้นะฮะ เก็บมาลูก เก็บมา เก็บมา ใช่เด้อ แตนตอดเด้อ มีฮังแตนอยู่หั่นเด้อ มาเลย <laughs> อย่าจกแม่ลูก ไผสิจกปาก ใหญ่เป็นสาวแล้วจ้ะ ผู้ไว้โต๊ะ ผู้ไว้โต๊ะ ไปกับไผผู้เด้อ ไปเด้อ เอาไว้ดีๆ เอาให้พ่อมูลเลยลูก ให้พ่อมูลมาเสียออก หั่นน่ะ เอาทองมาเลยหั่นน่ะ เอาทองมาเร็ว เนี่ย แล้วก็มีหมอนแล้วอยู่ เย้
มีหมดนะ โอ้ หวานเลย
หมดมาตึกขนม
มีแต่หมด
บ่นั่งหมอน ก้นขี้เป็นผีอะนี่ บ่นั่ง บ่นั่ง ฮะ เอาทองมาเลย อีกมาเลย ฮะ เอาทองบ่เถอะ แม่นแท้ๆ แม่นบ่
นี่ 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 อ่ะ นี่ นี่ไหม
แม่นบ่อ่ะ อู้ อานี่จ้ะ อีแกมาไกลแท้จ้ะ
นี่ นี่
คาบ่ครับ ถามอาอยู่ คาบ่ คาตมบ่ 7 บาท อามาบ่ได้ ไปชุกไป อาทองซอยบ่ แม่นดีๆ อาทอง
อ๊บ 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 ตำบักหุ่งเด้อนี่ เดี๋ยวเราตำบักหุ่งเด้อ ตำบักหุ่งขวดจิรอเด้อนี่ เนาะ มาเลย
นายยังสิมาอยู่ เอาสิไปซะ เกิบก็บ่ได้ใส่
ไหนลูก โอ้ย จะเป็นคนเฝ้าเนาะ
สิแง่นแฮงขนาด คือสิแง่นแฮงพุ้น เอ๊ะ ฮู้ว่ามาเด้ ฮู้ว่ามาเด้อเด้ มาพี้เด้อ ขนาดเรายังสิมาอยู่ เว้าอยู่ เรายังสิมาอยู่ แม่เว้าอยู่ เฮ้ย ขนาดอยู่เฮือนยังมีฮังแตน นำโต๊ะนี่นะ ฝากซื้อไปพา เอาไปซ่อม พารถไปหาหมอเลย กระจกหน้ารถเลย ไปถิ่มไว้ในศูนย์อีซูซุนี่ อุ้ย ลูกหลานจะไปเก็บยังนะ
เย้
อุ้ย กะปูกันยังเก็บ มาไว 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 เก็บไปดูสิ ไคแต่ว่ามันแหลดเนาะ มื้อนี้ซักอันโฟมมานี่โลดแหลดจบเจือ ซั่นน่ะแม่นเน่า จะพูดว่าสิเน่าแน่เลย
โอ้ ไปยามาเฮ็ด เฮ็ดนั่น
จุดแตนเลย
เฮ็ดแตนนะลูก
มันออกไปแล้ว ยันแต่อาบ่ฮู้ มาเฮ็ดบอกโลด เขียดเด้
แตนบ่ลูก
เขียดเด้
แตน แตน
ถามว่าท้อง ท้องไปไสซะ อ่ะ ท้องไปไส โอ้ ตายลูก <laughs> มันบ่แม่นที่นอนเด้ลูก บ่แม่นห้อง ไอ้บุบลงไปเลย ใช่ ห้องแตนบ่ ห้องแตนบ่
<laughs>
โอเค สาวน้องพี่น้อง ป้าจ่อยก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก็ ขอบคุณ ขอบคุณนะได้ เด้ นอนอยู่แจละสองคนพี่น้องค่ะ <laughs> ไปแล้ว